Wow.
Bass in your face.
สวัสดีครับผมพบกับผม Chaiya Diy ทำเองได้ง่ายทีเดียวแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมีอะไรมาให้ท่านรับชมนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ มาครับวันนี้ ได้สูตรเด็ดมาอีกแล้ว <laughs> เขาว่าดีครับเขาว่าดี ก็นี่ครับ เอ็ม ร้อย ครับ เอ็ม ร้อย เอามาทำอะไรครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเอาเอา เอ็ม ร้อย มาทำอะไรครับผม ก็นี้จะใส่แค่ครึ่งขวดก่อนนะครับส่วนที่เหลือก็ กระดกเลยครับ เนี่ยทำตามสูตรเขาเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับใส่แค่ครึ่งขวดแล้วก็ตามด้วย น้ำยาล้างจานนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับก็ กดเข้าไป ประมาณเอาง่ายคือประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ผมกดเอาดูคร่าวๆครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับ ให้มันได้พอดี พอประมาณนะครับให้ เนี่ยรู้สึกจะไม่พอนะเดี๋ยวผมจะใส่อีกสักนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาว่ามันมันจะช่วย ขจัดคราบ ยางดำเงางามเขาว่าอย่างนั้นครับผมผมไม่เชื่อครับผมต้องพิสูจน์ครับผมชอบพิสูจน์ครับว่ามันจริงหรือไม่ครับเอ๊ะมันมาสูตรอะไรแปลกแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่าที่เขาว่าน่ะไปดูเขามาเนี่ยโอ้เขาเขาก็ทำเงาดีนะเดี๋ยวจะดูผลงานของตัวเองนะครับว่าผมจะทำ ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเงางามวิบวับเหมือนเขาหรือเปล่าครับผมนี่นะครับ อย่างรถนะครับเราล้างรถให้เสร็จก่อนเนาะ อันนี้ก็จะมีก็จะแปะไว้ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งก่อนจะมาเทสมาทดลองดูว่า มันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้เวลาผสมไปเนี่ยเห็นไหมนะครับเวลาเราทายานะครับก็คือเหมือนน้ำยาทำความสะอาดนะครับ มันก็จะเป็นฟองเนาะเพราะว่ามันใส่ น้ำยาล้างจานถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วผสมกับไป เอ็ม ร้อยห้าสิบ เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาผสมทำไมวะ เขาไม่บอกนะ <laughs> แต่เขาบอกว่าทำแล้วมันดีนะมันเงาดีนะครับ ทำให้ยางสะอาดเงา ดำเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า เขาว่าก็อาจจะไม่ทนนะเพราะบอกว่าบอกว่าถ้าเอาน้ำล้างเนี่ยมันก็จะ มันมันมันจะออกอยู่นะมันมันไม่ได้เกาะ เงางามขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆลองดูครับเห็นไหมมันก็ยัง เห็นมันที่จริงมันน่าจะใช้แปรงขัดเนาะ แม้ฝั่งนี้มันยังเหลืองๆอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ขัด ให้รอบวงล้อเราเลยนะครับลองดูว่า มันจะเงางามอย่างที่เขาว่าจริงหรือไม่นะฮะ เนี่ยก็ก็เหมือนก็เหมือนเราขัดนะที่ขัดให้มันมันสะอาดนะครับ ทั้งรอบวงนะครับ มันก็จะเป็นฟองแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สักพักแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดครับ เนี่ยมันก็จะเงางามหน่อยนะเห็นไหมครับเพื่อนๆเออมันก็จะมีความเงาหน่อยนะ เออมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็คงจะไม่เหมือนสูตรสูตรอื่นนะที่ที่ผมทำมามันจะเงางามกว่านั้น ก็ถ้ายังไงครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ว่ามันจะ โอเคมันจะดีไหมมันดีกว่าผมไหมครับ ก็ลองดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบกันแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ